แพนจะดูดวง Random นะคะ ด้ายแดงของคุณผูกอยู่ที่ใคร ด้ายแดง บ่งบอกถึง passion การเป็นคู่คนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเรากำลังดิวอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองดู หรือถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นใครก็ได้ นะคะ แต่บางครั้งกว่าเขาจะมาถึงเนี่ย ก็ไม่รู้ไง ลองเช็คดูก่อนว่า เป็นลักษณะแบบไหน กดถ้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ด้ายแดงของคุณ น่าจะผูกอยู่กับคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ หรือไม่ก็เป็นคนที่ นิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยแสดงออก แต่ความรู้สึกข้างในอ่ะเพียบ เป็นคนขยัน อืม แล้วก็ที่สำคัญ เที่ยงตรงชัดเจน ความรู้สึกและการกระทำ ไม่พลิกหน้าพลิกหลัง นั่นแสดงว่า เป็นคนที่เกลียดการโกหกนะคะ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการจบความสัมพันธ์มา หรือเป็นม่ายคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ อืม เหมือนกับคนคนนี้มีความเก่ง เก่งมากๆ หัวดี ทำงานเก่ง แล้วตอนนี้ตัวเขาอะกำลังโฟกัสในเรื่องการงานมากๆเลย แต่อย่างไรซะในใจเขาเขาก็ยัง ต้องการความรักที่ดีอยู่เช่นกัน ที่ผ่านมาเขาฮิวตัวเอง ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ ไพ่เดอะซันอะคือเขาพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ในวันที่ เขาอยากที่จะมีคนเคียงคู่กับเขา แต่ คนคนนี้บอกได้เลยว่า เขาจะไม่ได้เลือกใครง่ายๆ เขาจะต้องค่อยๆพิจารณาค่อยๆดู เพราะยังไงอ่ะ การรอคอยของเขาคราวนี้อาจจะเป็น เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วไหม กับการที่จะเลือกคู่หรือกับการที่จะมีใคร ถ้ายังไม่เจอที่ถูกใจหรือใช่จริงๆที่แมทกับเขาได้เนี่ย เขาขอลุยเรื่องงาน ให้เต็มที่ และหลังจากนั้น ชีวิตเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร จะมีใครหรือไม่มีใคร เขาสามารถที่จะอยู่กับตัวเขาเองได้ คนคนนี้น่าจะมีการที่ได้ดีลกับคุณแล้วนะ เป็นคนที่อยู่แดนไกล เป็นคนที่มามาหายหายไหมเออ แต่ตัวคุณน่ะ ถ้าสมมติว่าได้มีการดีลอยู่อ่ะ คุณก็มั่นใจว่าคนคนนี้ คุณอยากที่จะไปต่อกับเขาด้วยเช่นกัน คุณอยากเจอเขาด้วย คนคนนี้ อืม